จากบ้านจระแมเป็นเมืองอุบลราชธานีศรีวนาลัยประเทศราช สองร้อยสามสิบเอ็ด ปี อุบลราชธานี หุ่งเฮืองเมืองธรรม หุ่งเฮืองความเจริญรุ่งเรืองจากอดีตสู่ปัจจุบัน เมืองธรรม เมืองแห่งธรรมะ เมืองแห่งวัฒนธรรม และเมืองแห่งธรรมชาติ ร่วมภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์ที่บรรพบุรุษก่อร่างสร้างเมือง เจริญรุ่งเรืองมาถึงทุกวันนี้ ร่วมเฉลิมฉลอง สองร้อยสามสิบเอ็ด ปี อุบลราชธานี หุ่งเฮืองเมืองธรรม ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยกันนะคะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์พบผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายชลธียังตรง กับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน และสถานีวิทยุเครือข่ายในจังหวัดอุบลราชธานี
แผ่นดินกว้างใหญ่ที่คุ้มกายเฮาอยู่นี้ คือราชธานีหนึ่งเดียวในสยามท่านท้าวคำพง
กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและท่านผู้ติดตามรับฟังรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล ในมื้อนี้ตรงกับวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมว่าที่ร้อยตรีมนต์สง่าลีลาศสง่างาม ได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีท่านชลธียังตรง ให้มาเป็นผู้ดำเนินรายการ ได้มาบอกมาจาให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้รับทราบข้อมูล นะครับสำหรับมื้อนี้ สี่แยกหัวข้อในเรื่องของการนำเสนอนะครับโดยเป็นสองเรื่องนะครับเรื่องที่หนึ่งเป็นเรื่องของวันต่อต้านปัญหาภัยแล้งและฝนแล้งของโลก ส่วนเรื่องที่สองเป็นเรื่องของการเตรียมพร้อม รับสถานการณ์ภัยแล้งและก็ สถานการณ์อุทกภัยของจังหวัดอุบลราชธานีของเฮา ซึ่งในเรื่องแรกเรื่องวันต่อต้านปัญหาภัยแล้งและ ภาวะฝนแล้งของโลก ซึ่งวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนของทุกปีถือกำหนดให้เป็นวันต่อต้านปัญหาภัยแล้ง และฝนแล้งของโลก โดยสหประชาชาติ ได้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชากรทั่วโลกได้ตระหนักถึงภาวะ วิกฤตของโลก ที่กำลัง เผชิญอยู่ในปัจจุบัน โดยเฉพาะปัญหาภาวะโลกร้อนการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ ซึ่งคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบให้ประเทศไทย ภาคยานุวัตร เข้าเป็นสมาชิกอนุสัญญาสหประชาชาติ ว่าโดยการต่อต้านการแปรสภาพเป็นทะเลทราย หรือ ยู เอ็น ซี ซี ดี ตั้งแต่วันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นต้นมา ซึ่งสหประชาชาติได้ให้ความสำคัญกับปัญหาดังกล่าว ดังเสียได้จากเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน เอส ดี จี เอส เป้าหมายที่ สิบห้า คือ ชีวิตหรือระบบนิเวศบนบก ซึ่งระบุถึงการปกป้องฟื้นฟูและสนับสนุนการใช้ระบบนิเวศบนบกอย่างยั่งยืน จัดการปัญหาไม้ป่าไม้ที่ยั่งยืน ต่อสู่การกลายสภาพเป็นทะเลทราย หยุดการเสื่อมโทรมของที่ดินและฟื้นสภาพกลับมาใหม่ และการหยุดการสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพ สำหรับวันต่อต้านปัญหาภัยแล้งและฝนแล้งของโลกที่มาถึงนี้ สหประชาชาติได้ใช้คอนเซปต์หรือที่เอิ้นว่ารูปแบบ Her Land Her Right บทบาทสิทธิสตรีในการจัดการที่ดินและสิ่งแวดล้อม ที่ได้เน้นถึงความเท่าเทียมทางเพศ กับการ ใช้บทบาทสตรีในการเข้ามาจัดการปัญหา ความเสื่อมโทรมของสภาพพื้นดิน และการจัดการปัญหา ดังกล่าวอย่างยั่งยืน ในส่วนของประเทศไทยนั้น รัฐบาลได้เล็งเห็นและให้ความสำคัญกับปัญหาที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม ซึ่งได้ระบุไว้ใน แผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี คือตั้งแต่ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ ในยุทธศาสตร์ที่ห้า คือยุทธศาสตร์ชาติด้านการสร้างการเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสาม พอศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ได้มีแผนกลยุทธ์ระบุไว้ในหมุดหมายที่ สิบเอ็ด ที่ว่าประเทศไทยเฮาสามารถลดความเสี่ยง และผลกระทบจากภัยธรรมชาติและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โดยได้ระบุถึงปัญหาภัยแล้งที่ประเทศไทยมีโอกาสเผชิญอยู่ โดยเป็นข้อมูลตั้งแต่ปี หกสอง เป็นต้นมาระบุว่าประเทศไทยมีจำนวนผู้ได้รับผลกระทบจากภัยแล้งจำนวน สิบแปดจุดเจ็ด ล้านคน มีมูลค่าความเสียหายสูงถึง เจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านบาท ซึ่งภาคการเกษตรได้รับผลกระทบ หลายที่สุดเนื่องจากเป็นภาคการผลิตที่ใช้น้ำในสัดส่วนสูงถึงร้อยละเจ็ดสิบของปริมาณการใช้น้ำทั้งหมดของประเทศ ประกอบกับการที่โลกเฮาได้เข้าสู่ปรากฏการณ์เอลนิโย อธิบายให้ฟังง่ายๆก็คือประเทศไทยเฮาหรือกลุ่มอาเซียนรวมถึงออสเตรเลีย สิพ้อกับสภาวะฝนทิ้งช่วงภัยแล้งและอุณหภูมิที่สูงผิดปกติในขณะที่โซนอเมริกาใต้สิพ้อกับสภาวะฝนตกหนักอุทกภัยซึ่งตรงกันข้ามกับในช่วงสองปี ที่ผ่านมาที่โลกเจอกับสภาวะปรากฏการณ์ลานิญา ที่เป็นปรากฏการณ์ที่ประเทศไทยกับกลุ่มประเทศอาเซียนรวมถึงออสเตรเลียต้องพ้อกับสภาวะฝนตกหนักประสบกับปัญหาอุทกภัยในขณะที่โซนอเมริกาใต้พ้อกับสภาวะฝนทิ้งช่วงและภัยแล้ง ดังนั้น เราจะต้องปรับตัวกับสภาวะอากาศแปรปรวนที่เกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆบ่ว่าสิเป็นอุทกภัยหรือภัยแล้งก็ดีในส่วนของจังหวัดอุบลราชธานีเฮานั้นได้มีการเตรียมความพร้อมรับกับมือ รับมือกับสภาพการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศโดยสภาวะปรากฏการณ์เอลนิโยที่สิส่งผลกระทบ ให้เกิดสถานการณ์ภัยแล้งโดยทางกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุบลราชธานี ได้มีคำสั่ง การจัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ภัยแล้งจังหวัดอุบลราชธานีปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมี นายชลธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์ ซึ่งกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดได้กำหนดแนวทางการเตรียมการป้องกันภัยแล้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของจังหวัดไว้เพื่อให้อำเภอและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินการบูรณาการร่วมกัน เช่น การจัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ภัยแล้งในระดับจังหวัดระดับอำเภอระดับท้องถิ่นการจัดทำแผนเผชิญเหตุภัยแล้งรวมถึงกำหนดมาตรการการประหยัดน้ำแบบบูรณาการในทุกระดับทั้งจังหวัดอำเภอและท้องถิ่นให้สอดคล้องกับแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติและแผนอื่นๆที่เกี่ยวข้องมีการจัดประชุมศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ภัยแล้งระดับจังหวัดอำเภอและมอบหมายภารกิจหน้าที่ความรับผิดชอบให้กับทุกหน่วยงานมีการเฝ้าระวังสถานการณ์โดยติดตามข้อมูลสถานการณ์เช่นสถานการณ์น้ำปริมาณน้ำผิวดินน้ำในเขื่อนอ่างฝายและแหล่งน้ำขนาดเล็กจากโครงการชลประทานอุบลราชธานีปริมาณน้ำใต้ดินน้ำบาดาลจากทรัพยากรน้ำบาดาลเขตสิบเอ็ดอุบลราชธานีระบบน้ำประปาส่วนภูมิภาคการประ ประปาหมู่บ้านจากการประปาส่วนภูมิภาคและอำเภอซึ่งข้อมูลที่ได้กล่าวมานะครับ ได้ใช้ประกอบกับการวางแผนรับมือสถานการณ์ภัยแล้งหรือมีการสำรวจตรวจสอบแหล่งน้ำพื้นที่ที่เสี่ยงขาดแคลนน้ำโดยเฉพาะน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคเพื่อให้มีข้อมูลทันสมัย เป็นปัจจุบันที่สุด และมีการเตรียมความพร้อมด้านเครื่องมือเครื่องจักรยานพาหนะวัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็นเพื่อใส่ในการให้ความช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องที่รับผลกระทบจากสถานการณ์การขาดแคลนน้ำหรือเสี่ยงต่อการเกิดภัยแล้งอย่างทันท่วงทีซึ่งจังหวัดอุบลราชธานีได้ยืนยัน ว่าทางจังหวัดมีความพร้อมในการรับมือกับสถานการณ์ภัยแล้งและพร้อมที่รับมือกับสถานการณ์ทุกประเภทรวมทั้งเปิดโอกาสให้ ทุกภาคส่วนทุกเพศทุกวัยเข้ามามีบทบาทในการจัดการกับปัญหาที่เว้ามา ให้สมกับคอนเซปต์หรือรูปแบบเฮือแลนเฮือไรที่ถูกใส่เป็นรูปแบบสำหรับวันต่อต้านปัญหาภัยแล้งและฝนแล้งของโลกปีนี้ในเรื่องที่สองนะครับเป็นเรื่องเข้าสู่สภาวะตอนนี้คือฤดูฝน นะครับซึ่งจังหวัดอุบลราชธานีของเฮา ก็ได้เตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์อุทกภัย ซึ่งก็จะเป็นประจำตาม แผนหรือตามปฏิทินฤดูกาลหรือฤดูภัยที่เฮาสิมีโอกาสได้พ้อ นะครับแต่ทั้งนั้นทั้งนี้จังหวัดอุบลราชธานีโดยการนำของท่านผู้ว่าชลธียังตรง นะครับท่านได้ ให้ความสำคัญและก็เน้นย้ำและก็ได้เตรียมการนะครับเตรียมแผนซึ่งจะได้ปฏิบัติการเรื่องของการ เปิดศูนย์ในช่วงปลายเดือน มิถุนายนนี้นะครับในเรื่องของความเสี่ยงของการเกิดอุทกภัย ในลักษณะต่างๆของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับมีลักษณะ อยู่ สองกรณีหลักๆนะครับคือกรณีน้ำท่วม แบบเอ่อล้นตลิ่งหรือมันล้นฝั่งขึ้นมาท่วมชุมชนหมู่บ้าน หรือสิ่งสาธารณประโยชน์นะครับที่มีผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตหรือดำรงชีวิตของพี่น้องประชาชนในกรณีที่สองคือการน้ำน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับซึ่งก็จะมี พื้นที่อยู่บางพื้นที่เท่านั้นนะครับแต่เป็นส่วนหน่อยนะครับที่รองลงมาจากการท่วมแบบเอ่อล้นตลิ่ง พื้นที่เฝ้าระวังพิเศษซึ่งเป็นพื้นที่ เศรษฐกิจสำคัญนะครับในพื้นที่สองอำเภอหลักๆก็คืออำเภอเมืองกับอำเภอวารินชำราบ โดยทั้งสองอำเภอนะครับมีแม่น้ำมูลไหลผ่านและเกิดปัญหาน้ำมูลล้นตลิ่งเป็นประจำทุกปีโดยเฉพาะ ในพื้นที่ที่เป็นสภาพที่ลุ่มที่ลุ่มต่ำริมฝั่งตลิ่งโดยเฉพาะเขตรับผิดชอบของเทศบาลนครอุบลราชธานีและเขตเทศบาลเมืองวารินชำราบ นะครับซึ่งได้แบ่งระดับการแจ้งเตือนนะครับไว้ที่ ระดับที่ หนึ่งร้อยสิบจุดห้าศูนย์ มลทกหรือถ้าคิดเป็นระดับเมตรก็คือ ห้าจุด ห้าศูนย์ เมตรหรือห้าเมตรครึ่งนะครับในระดับสมมุติ แล้วก็ในภาวะวิกฤตระดับน้ำที่วิกฤตที่ล้นตลิ่งนะครับแยกเป็นฝั่งบรินนะครับซึ่งมี ฝั่งฝั่งบรินชำราบเนี่ยจะมีระดับต่ำกว่าระดับฝั่งเมืองอยู่หนึ่งเมตรคือมีระดับอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสองหรือระดับที่เจ็ดเมตร นะครับระดับสมมุตินะครับส่วนของฝั่งเมืองนะครับจะมีหนึ่งร้อยสิบสามมรทกหรือแปดเมตรนะครับนี่คือจุดที่เป็นจุดวิกฤตที่จะเริ่มมีการท่วมหนักนะครับในพื้นที่สำหรับพื้นที่น้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันได้แก่พื้นที่ในพื้นที่ที่เป็น ที่มีเนินสูงที่มีความแตกต่างกันเช่นอำเภอกุดกระปุ่นอำเภอเขมราฐอำเภอศรีเมืองใหม่อำเภอโขงเจียมอำเภอน้ำขุ่นอำเภอน้ำยืนอำเภอบุญทลีกอำเภอนาจรวยและก็อำเภอทุ่งศรีอุดมเนี่ยก็จะมีโอกาสที่เกิด น้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันแต่ในปีที่ผ่านๆมาก็มี เกิดเหตุการณ์ขึ้นหน่อยนะครับเนื่องจากว่ามีระบบการที่ระบายน้ำได้ดีนะครับแล้วก็น้ำบ่ไหลแห้งนะครับนี่ก็คือในเรื่องของพื้นที่เฝ้าระวังพิเศษส่วนพื้นที่ที่เฝ้าระวังน้ำท่วมแบบเอ่อล้นตลิ่งนะครับก็เป็นหลักๆก็คือพื้นที่น้ำท่วมเสี่ยงต่อการท่วมซ้ำซากหรือท่วมซ้ำ ก็คือพื้นที่ที่มีลำน้ำผ่านเช่นแม่น้ำมูลไหลผ่านแม่น้ำชีไหลผ่านน้ำโขงไหลผ่านโดมใหญ่ไหลผ่านโดมน้อยไหลผ่านอันนี้ก็จะมีโอกาสที่เกิดขึ้นเป็นน้ำเอ่อล้นตลิ่งแต่ทั้งนั้นทั้งนี้ทางจังหวัดก็ได้จัดระบบการเฝ้าระวังติดตามโดยใช้ระบบโทรมาตรของกรมชลประทานและก็การ ประสานข้อมูลในระดับพื้นที่อำเภอและท้องถิ่นชุมชนนะครับที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดน้ำท่วมแบบเอ่อล้นตลิ่งส่วนใน อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของน้ำท่วมขังรอการระบายนะครับก็จะมีในพื้นที่อยู่บ่หลายครับเป็นพื้นที่ในเขตเมืองนะครับอำเภอเมืองอำเภอวารินชำราบจะเป็นพื้นที่หลักในอำเภอเมืองก็จะมีเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีเขตเทศบาลตำบลปทุมเขตเทศบาลตำบลอุบลอำเภอวารินชำราบก็จะเป็นเขตเทศบาลเมืองวารินชำราบเทศบาลตำบลแสนสุขเทศบาลตำบลธาตุอันนี้ก็จะมีผลกระทบต่อน้ำท่วมขังรอการระบายอยู่แต่ทางจังหวัดก็ได้เตรียมแผนแล้วก็จะได้มีการแบ่งมอบพื้นที่ภารกิจเรื่องเครื่องจักรเครื่องมือเพื่อที่ไปเตรียมการแก้ไขปัญหาหากเกิดสถานการณ์วิกฤตและจังหวัดได้มีการเตรียมความพร้อมเรื่องของประกาศการแจ้งเตือนเข้าสู่ฤดูฝนตามประกาศของกรมอุตุนะครับตั้งแต่วันที่ยี่เฮาก็ได้ประกาศแจ้งเตือนตั้งแต่วันที่สิบสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะเรื่องแจ้งเตือนโรคที่มาในช่วงฤดูฝนเป็นโรคทางระบบหายใจนะครับเรื่องของโรคที่มีสัตว์เป็นพาหะนะครับเป็นแมลงพวกนี้พวกยุง หรือโรคติดต่อทางเดินอาหารหรือโรคสุขภาพอื่นๆรวมทั้งโรคฉี่หนูนะครับแล้วก็โรคที่จะเป็นทางเดินหายใจทั้งเบิดนะครับแล้วก็โรคกับพืชนะครับบ่ว่าสิเป็นข้าวพืชผักพืชไร่แล้วก็โรคที่มากับสัตว์ในช่วงฤดูฝนสัตว์ปีกสัตว์กีบคู่สัตว์น้ำต่างๆก็มีการแจ้งเตือนไปแล้วแต่ในช่วงปลายเดือนนี้ทั้งผู้ว่าการจังหวัดก็ได้ได้เรียกเอิ้นประชุมนะครับเอิ้นประชุมเพื่อที่จะแจ้งแผนและก็มอบหมายภารกิจต่างๆให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่ภายใต้ของศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อุทกภัยจังหวัดอุบลราชธานีของเฮาซึ่งก็จะแบ่งคณะกรรมการคณะทำงานและแบ่งมอบพื้นที่เพื่อให้ติดตามข้อมูลต่างๆและติดตามสถานการณ์น้ำเพื่อจะดำเนินการให้ความช่วยเหลือพ่อเป็นพี่น้องเฮาได้อย่างทันท่วงทีและให้ ลดภาวะความเสี่ยงที่ได้รับผลกระทบจากการเกิดอุทกภัยในปีนี้ให้หลายที่สุดประกอบกับเรื่องของสถานการณ์สิบสองมาตรการในการรับมือฤดูฝนในปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกบ่ว่าจะเป็นเรื่องของอ่ามาตรการที่เกี่ยวกับเรื่องของน้ำท่วมหรือ มาตรการที่ต้องกักเก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูกาลหรือปีปีถัดไปนะครับนั่นคือข้อมูลต่างๆที่ผมได้เว้ามานะครับว่าจะเป็นเรื่องของ วันต่อต้านปัญหาภัยแล้งและฝนแล้งของโลกนะครับซึ่งได้เจ้าข้อมูลมาเป็นภาพรวมของโลกและของประเทศเฮาก็ได้ความสำคัญนะครับในระดับรัฐบาลจังหวัดอำเภอและก็ลงไปสู่ท้องถิ่นส่วนเรื่องของการเตรียมความพร้อมสถานการณ์อุทกภัยในปีนี้ก็จะมีข้อมูลข่าวสารมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องเฮาเป็นระยะนะครับเพื่อให้มีการเตรียมความพร้อมรับมือรวมถึงเรื่องของการเตรียมความพร้อมเครื่องมือเครื่องจักรหน่วยงานแล้วก็ช่วงสถานที่ต่างๆที่ต้องดูแลพ่อแม่พี่น้องเฮาให้มีความปลอดภัยนะครับให้ลดความเสี่ยงให้หลายสุดหรือขั้นถึงความปลอดภัยก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องให้ติดตามข้อมูลข่าวสารของทางจังหวัดและก็ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องถ้ามีประเด็นปัญหาก็ให้แจ้งมายังศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดซึ่งสำนักงานปภ.อยู่ศาลากลางชั้นสองเป็นฝ่ายเลขานุการของท่านผู้ว่าการจังหวัด รับข้อมูลข่าวสารได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงรวมถึงศูนย์ของอำเภอและก็ท้องถิ่นที่กระจายกันอยู่ทั่วทั้งจังหวัดก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ขอเชิญชวนชาวอุบลราชธานี ร่วมกิจกรรมวันสถาปนาเมืองอุบลราชธานี สองร้อยสามสิบเอ็ด ปีอุบลราชธานี หุ่งเฮืองเมืองธรรม ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณสวนสาธารณะทุ่งศรีเมือง เริ่ม สิบสี่ กรกฎาคม ชมนิทรรศการภาพถ่าย อุบลราชธานีจากอดีตสู่ปัจจุบัน สิบห้า กรกฎาคมในช่วงเย็น ร่วมปฏิบัติธรรมและเจริญพระพุทธมนต์สมโภช และ สิบหก กรกฎาคม ในช่วงเช้า ร่วมทำบุญตักบาตรพระสงฆ์สามเณร สองร้อยสามสิบเอ็ด รูป พร้อมร่วมกิจกรรมฟ้อนรำ จำนวน สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อย คน และชมการประกวดสุนทรพจน์ อุบลราชธานี ภาพฝันสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน สองร้อยสามสิบเอ็ด ปี อุบลราชธานี หุ่งเฮือง เมืองธรรม